นครปฐมเมืองน่าอยู่ ใครเบื่อความวุ่นวายที่กรุงเทพต้องมาที่เมืองนครปฐมเลย วันนี้จะพามาส่องหมู่บ้านแถวเมืองนครปฐมที่สำคัญติดแม่น้ำใกล้จุดท่องเที่ยวและใกล้มอเตอร์เวย์ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา โครงการร้อยพฤกษาเลควิวและทาวน์วิลเลจประปา ทั้งสองโครงการอยู่ในเครือไมด้าที่โด่งดังเรื่องคุณภาพและสาธารณูปโภคที่ดีเยี่ยม เส้นทางการเข้ามาก็ไม่ยาก ขับมาตามถนนไผ่ลิ้นช้างเข้าไปตามทางก็จะเจอกับทั้งสองโครงการอยู่ติดกัน ใครชอบโครงการไหนรีบมาจองนะ เพราะบ้านถูกจองไวมาก แถมยังมีส่วนกลางไว้คอยรองรับ และให้ความสะดวกสบาย อุปกรณ์ครบครัน พร้อมทีมรักษาความปลอดภัย ไว้อำนวยความสะดวกของลูกบ้านอีกด้วย พามาดูบ้านตัวอย่าง ภายในคือกว้างขวาง มีแบบบ้านให้เลือกตามใจชอบ ภายในตัวบ้านของทั้งสองโครงการ ยังมีพื้นที่ไว้สำหรับครอบครัว หรือจะทำเป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ตอบโจทย์สุดๆ การตกแต่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจของผู้อยู่อาศัยเลย ทั้งสองโครงการนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกัน แอบกระซิบว่าบ้านถูกจองไวมาก ใครเล็งๆอยู่ต้องรีบแล้วนะ